ปีนี้อยากลอยกระทงกับใครก็ต้องเป็นน้องฟิล์มสิคะ
อยากลอยกับเธอ
อยากลอยกับเธอ อยากลอยคู่กันค่ะ
ไปลอยที่ไหนกันดีคะ
ไปลอยที่หมู่บ้านพี่ละกันมันมีแบบว่ามันมีแอ่งน้ำแล้วเดี๋ยวพาน้องหมาไปลอยด้วย
โอเค ก็จะบอกเลยว่าฟิล์มไม่ชอบเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไปที่หมู่บ้าน
จบ
ไปลอยสิ่งที่ดีแล้วสิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ใช่ หรือไม่ก็เดี๋ยวลอยออนไลน์ เพราะว่าจะได้ลดมลภาวะด้วยค่ะ
ปีนี้อยากลอยกระทงกับใคร ก็คงจะคงจะเป็นคนข้างๆนี้นะครับ <laughs> เป็นจอร์จนะครับอืม
ไปที่ไหนดีคะ
ไปที่ไหนดีเหรอครับ ปกติผมลอยในหมู่บ้านผมครับ เป็นอ่าเป็นหมู่บ้านแบบแถวแถวๆปทุมธานีอะไรครับ แล้วก็จะมีแบบเป็นบ่อบ่อน้ำเล็ก ๆ ให้คนแบบคนในหมู่บ้านไปลอยกันนะครับ ก็คือเป็นงานผมไม่เคยไปลอยที่อื่นเลย <laughs> เคยแต่ในที่เนี่ยแหละครับ เพราะว่าแบบใช่ครับสะดวกดี
ชวนจอยไปเนาะ
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยวลองชวนไป
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่าช่วงนี้คุกวาว
อยากไปลอยกับสาวๆซิซี่ละกัน
ที่ไหน
ก็ต้องชวนกันไปลอยเผื่อว่าแบบ เออสายน้ำจะพัดพาสิ่งที่ไม่ดีออกไป แล้วก็เอาคนที่รักเรามากขึ้นกว่าเดิมกว่าเดิมเข้ามาอีก
เอาความปังมาใน
เอาความปังเข้ามาใช่ชวนเพื่อนสาวไปพาความปังเข้ามาสู่ชีวิตสักนิดหนึ่ง
โอเคค่ะ
ทีวีถ้าอยากลอยกระทงอยากลอยกับใครใช่ไหมครับ ขออนุญาตตอบครับต้องยกมือไหว้ก่อนหนึ่งที แล้วก็บอกว่าขอไปลอยกระทงกับพี่ถาสถาพรพานิชรักษาพงศ์ครับ ก็คือประธานบริหารไปเลยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดชวนเพื่อนๆชวนน้องๆเนี่ยมันตอบรับง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันดูแบบมันดูลุ้นดี รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราได้ไปลอยกระทงกับพี่ถาเนี่ย mission complete แน่
แล้วไปไปที่ไหนดีลอยที่ไหนดี
อ่ามสวก็ได้ครับใกล้ตึกแกรมมี่ไปไกลเดี๋ยวกลัวนายไม่ไป
เดินไปเนาะ
เดินไปเอาครับมันอยู่ติดกันนิดเดียว
โอเคค่ะอ่ะอีก
อุ้ย GMMTV โหอยากลอยกระทงกับหลายคนมากถ้าสมมติว่าไอ้ลอยกระทงกับลุกก็คงสนุกอะไรเงี้ยนะก็เป็นแบบเพื่อนสนิทของเราอะไรเงี้ยนะแต่อยากลอยกระทงกับพี่เต เพราะว่าน่าจะงงกระทงอาจจะหลงทิศ
แล้วใครใครจะตกน้ำก่อน
ใครจะลงจะช่วยกันจับให้ใครใครจะลงน้ำจะเป็นกระทงหรือว่าพี่เราอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยสนุกดีอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักสนุก
<laughs> ก็คงตลกดีค่ะ
ใน GMMTV
อุ้ยปีนี้เหรอ ปีนี้อยากลอยกระทงกับพี่เตพี่นิวละกันอ่าเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ได้อยู่กับพี่เตพี่นิวเยอะมากแบบอยู่บ่อยมากแล้วปีหน้าก็มีซีรีส์ร่วมกันอีกก็เลยรู้สึกว่าเออมันเรายังไม่เคยแบบทำอะไรที่เป็นเทศกาลหรือเป็นโอกาสอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันเลยก็ใช้โอกาสนี้แบบได้ร่วมลอยกระทงด้วยกันละกัน
ไปไหนดีคะไปที่ไหนดี
คลองลำเจียกก็ได้แถวบ้าน
แถวบ้าน
แถวบ้านแถวบ้านไม่ติดไม่ติด
อ่ะอีก
อยากไปลอยกระทงกับซิสซี่ค่ะ
ไปไหนดี
อืม ยากอ่ะ หรือว่าเราจะมาลอยที่ตึกแกรมมี่
เออได้แล้ว
เอากระมังมาตั้งแล้วก็ลอยกันเอง
แล้วชวนทุกคนมาด้วยแบบใครใครอยู่ก็มาได้เลย
ตึกปะชั้นทั้งสามชั้น GMMTV มาด้วยกัน
โอเคค่ะ
ปีนี้ถ้าให้เลือก อยากจะลอยกระทงกับเตตะวันครับ เพราะว่า
แล้วนะฮอตมากนะคนนี้
ไม่เขาฮอตมากเพราะว่าการที่เราออกไปกับเขาสองต่อสองเนี่ยแสดงว่า หนึ่งคือเราต้องมีความกล้ามาก เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนซุ่มซ่ามนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยการไปลอยกระทงของเขาอาจจะเจอเรื่องพีๆก็ได้ เราก็ไม่มีวันรู้ เก็บไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังครับผม
ก็พอไปลงไปครั้งหนึ่งก็จะมีเรื่องราวมากมาย
ใช่เขาอาจจะแบบลอยๆอยู่แล้วก็ตกคลองไปก็ได้ เราก็เอาไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ ซึ่งมันดูจะเกิดขึ้นจริงนะครับ อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับผม
คือถ้าไปจริงๆต้องฝากจูเนียร์ดูแลพี่เตด้วยนะ
เออจูยังเอาตัวเองไม่ค่อยรอดเลยครับ ก็ต้องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เต
แล้วไปที่ไหนดีคะพี่จู
ไป เอาแบบที่ที่มันแบบคลองลึก
อุ้ย
ๆมสวไหมมสวอ่ะไปลอยกระทงที่มสวแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้แบบหนุ่มๆสาวๆเขากำลังแบบฮอตกันที่ไปลอยกระทงที่มสวกัน ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะช่วงนี้อยากลอยกับใครใน GMMTV
อืม ลอยกับพี่กวางละกันค่ะ พี่กวางที่ดูแลพลอย เพราะว่าเขาแบบดูแลเรามาตลอดอะเนาะถ้าจะไปเลือกกับใครก็เลือกเป็นพี่กวางดีกว่า
ไปที่ไหนดีคะไปที่กลาง
อืม เอาจริง ๆ ถ้าจะลอยในกระมังอยู่ที่บ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เนาะ
ได้เหมือนกัน ใช่
แน่นอนครับว่าต้องเป็นมาร์คสิครับผม
อ่า ไปลอยที่ไหนกันดีคะ
ถ้าไปลอยเนี่ยผมว่าไปลอยที่ เอเชียทีคดีกว่าครับ
อ่าแบบคนเยอะๆเนาะ
คนเยอะๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจัดงานแบบว่าอลังการด้วยมีพลุให้ดูมีอะไรให้ดูด้วยครับ
ลอยกระทงกับใครใน GMMTV
โอ้เทศกาลลอยกระทงใกล้เข้ามาด้วยเนาะก็ ผมไม่กล้าเลือกเลยอะเพราะว่า เพราะผมกลัวผมเป็นคนรักเพื่อนมากถ้าผมเลือกเพื่อนหนึ่งคนมันจะแบบเออกลัวเขาน้อยใจเอางี้ ผมเลือกพี่ถา อยากไปลอยกระทงกับพี่ถาเพราะรู้สึกว่ายังไม่เคยเจอพี่ถาในวันลอยกระทงวันลอยกระทงเลยก็อยากรู้ว่าพี่ถาจะลอยกระทงในแบบไหน ซื้อกระทงในแบบไหนอวยพรอะไรในในในการลอยกระทงเพราะเขาจะอวยพรใช่ไหมไอ้แบบขอพรขอพร อยากรู้พี่พี่ถาจะขอพรอะไรก็อยากอ่ะพี่ถาอะไรกัน safe สุดกลางๆเลยครับ
ไปไหนดีไปไหนดี
อ่าใกล้ๆก็ได้ครับอ่าจุฬาที่จุฬาลงกรณ์ก็ได้ครับมันมีลอย
ก็มีนะมสว
เอาเออมสวก็ได้ครับเพราะพี่ถาจะได้ขึ้นไปทำงานต่อด้วยจะไม่กวนแกมากครับ
โอเคอีกคำถาม
ถ้าอยากลอยกระทงด้วยเหรอ เอาจริงๆนะอยากลอยกับพี่เต เตตะวัน เราอยากรู้ว่าคนอย่างพี่เตอะจะทำเราตกน้ำหรือเปล่า
หรือเขาตกน้ำ
หรือเขาจะตกน้ำเอง คือรู้สึกว่าตั้งแต่เดินไปซื้อกระทงมันจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายค่ะ
น่ารักอยู่เนาะ
น่ารักอยู่น่ารัก
อ่าแล้วอีกคำหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกจันทร์ภาษีดีนะคะ
บิ่มบิมแพรขวัญค่ะ
เจ้าหญิงทองขวัญค่ะ
ป่านนัชชาค่ะ
โอเคถามแล้วคำถามแรกเลยอ่าลอยกระทงปีนี้อยากลอยกับใครใน GMMTV
เอ่อภูวินละกัน ไหนๆก็ปีนี้ก็คู่กันแล้วก็อยากจะลอยกระทงด้วยกันค่ะ
พาภูวินไปไหนเนี่ยไปลอยกระทงที่ไหน
ไปไหนดี ไปลอยกระทงอะค่ะ หรือว่าอยากไปเที่ยว
ไปลอยกระทงที่ไหนดีพาภูวินไป
เอเชียทีคได้ไหม
ค่ะ อยากไปลอยกระทงกับกลุ่มเพื่อนๆแล้วกันค่ะ เยอะเลย ใช่อ่ามีพี่บิมบีพี่ลูกตาลนะพี่ปั่นด้วยก็ได้ แล้วก็มีพวกโอมภูวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากไปลอยกระทงกับสามสาวนี่เลยค่ะ
โอเค
เพราะว่าเล่นด้วยกันอืม
คือจะตอบเหมือนกันเลย อยากลอยด้วยกัน เพราะว่าเล่นด้วยกันค่ะ ก็อยากจะไปแบบว่าเสริมสิริมงคลพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ ขอให้เรื่องนี้เนี่ยมันปังๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ Summer Night ค่ะ ภาษาไทยคืออะไรนะ
ความลับในคืนฤดูร้อน
โอเคค่ะ
ลอยกระทงกับใครใน GMMTV
อยากไปลอยกับน้องนนท์กรภัทรครับ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาดูมีออร่าขึ้นอะไรหลาย ๆ อย่างก็เออดูเริ่มเหมือนจะเมื่อก่อนเด็กเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้เขาเริ่มดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราเราเราชอบเขามากเลยเป็นผลงานอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราติดตามเขาอยู่ก็เราชอบเขามาก ๆ เลยอย่าง Gifted อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นเป็นงานที่เราชอบมาก ๆ เลยที่เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าอยากไปลอยกระทงกับเขาถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากมาก ๆ เลยครับ
อยากให้ไปลอยเหมือนกับลอยความมันไม่ดีออกไปแล้วเอาสิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ครับผมก็แต่ผมกลัวเขาลอยแล้วผมหายไปอะดิครับ <laughs> ครับก็เอาลอยกระทงก็คือเอ่อเรียกว่าอะไรเดียมันก็เป็นการเอาสิ่งไม่ดีออกไปใช่ไหมแต่ก็ฝากรักษาฝากรักษาขยะด้วยนะครับครับผม